ใครที่กำลังผลัดเซลล์กับแบรนด์จันทร์สว่าง หรือผลัดเซลล์เสร็จแล้วไม่รู้จะลงทางไหน จะลงตัวบำรุงทางไหนดีฟังค่ะ มา เอานี้ก่อน นี่ก่อนนะ ซอฟต์ๆเลย หลังจากผลัดเซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราควรจะให้กับผิวคือ แบบเร่งด่วนคือเติมน้ำให้ผิว เติมน้ำให้ผิวนะคะ ทุกคนเติมน้ำให้ผิว เพราะว่าเราผลัดเซลล์มาพี่ยิ่งสุขไม่บอกหรอกนะคะว่าอุ้ยผลัดเซลล์กับแบรนด์จันทร์สว่างหน้าไม่แห้งหน้าไม่อะไร ไม่ใช่ แห้งค่ะ คุณคิดดู ลอกขนาดนี้จะไม่แห้งยังไงคะ แล้วทำไมต้องให้ลอก แล้วทำไมต้องให้แห้งนะคะ หน้าต้องแห้งมากๆ หน้าถึงจะลอกได้ค่ะ หน้าที่มีความชื้นลอกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ได้อย่างหนึ่งก็ต้องเสียอย่างหนึ่ง แต่การเสียไปจันทร์สว่างเขามีมาทดแทน ทดแทนทันที ทดแทนทันที เพราะฉะนั้นหลังผลัดเซลล์ หลังผลัดเซลล์แล้วเราก็ต้องรีบ รีบให้น้ำกับผิวทันทีนะ พี่ยิ่งสุขไม่ได้พูดมั่วๆนะคะ ไม่ได้พูดมั่วๆ ให้ดูเลยว่าคุณสมบัติของเซรั่มทูเขาบอกว่าอย่างไร บอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่านะคะ เป็น Essential Serum Treatment ทู Treatment แปลว่าอะไรคะ Treatment ก็คือการที่เราต้องดูแลอย่างเร่งด่วนกับผิวหน้านะคะ เซรั่มเนี้ยนะ เข้มข้นที่จะช่วยบำรุงผิวแล้วสมานผิว เห็นไหมคะ เขามีภาพข้างล่างให้ดูเป็นสัญลักษณ์ว่าไงคะ ช่วยนะคะ ในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิว ทุกคนเห็นหยดน้ำนั้นไหมคะ หยดน้ำนั้นหยดเริ่มเลยนะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเริ่มเติมน้ำให้ผิว ใบบัวบกเป็นการดูแล เขาเรียกว่า รัก เขาเรียกทรีทเมนต์ก็คือรักษา รักษาผิวนั่นแหละค่ะนะ และนอกเหนือ นอกเหนือจากการที่เราจะต้องเติมน้ำให้ผิวแล้ว หลังจากผลัดเซลล์ไปแล้ว หน้าของเราจะสร้างเซลล์ใหม่ค่ะ งั้นเวลาสร้างเซลล์ใหม่ทุกคนคะ ในขณะที่เราอายุมากแล้ว อายุ อายุเพิ่มขึ้นเรื่อย เซลล์ของเราน่ะสร้างยากแล้วนะคะ เราจะต้องใช้เจ้าตัวเซรั่มทูเนี่ยไปกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ เห็นไหมคะ เราจะเอาเซรั่มทูตัวนี้ไปช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วยนะคะ และยังต้องปกป้องผิวจากมลภาวะนะคะ เช่นความร้อน ความแห้งจากอากาศ แล้วทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะนะคะ เห็นไหมคะ เพราะงั้นอาจารย์ถึงได้บอกว่าทำไมต้องใช้เซรั่มทูเป็นอันดับแรก เป็นอันดับแรก หนึ่ง เติมน้ำให้ผิว คีย์หลักใหญ่ๆเลยคือเติมน้ำให้ผิว สอง ไปช่วยสร้างเซลล์ใหม่ เพราะงั้นถ้าเซลล์ใหม่ยังไม่ขึ้น เซลล์ใหม่ยังไม่ขึ้น ผิวจะเป็นยังไงคะ ผิวของเราก็ยังไม่ฟู ยังไม่ฟูเสร็จนะคะ เขาก็ไม่มีผิวที่จะรับครีมบำรุง ผิวก็จะไม่แข็งแรง เพราะงั้นสิ่งนี้สำคัญที่สุดนะจ๊ะ อ่ะ พอเซรั่มทูไปแล้วจบ จบ แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นใช่ไหมคะ หน้าของเรานะ มีปัญหาเรื่องอะไรคะ ริ้วรอยนะ นะริ้วรอยบางคนไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นนะ แต่คนที่จะเป็นริ้วรอยก็อาจจะแบบว่าอาจจะผลัดเซลล์มานาน แต่ในสูตรของพี่ยิ่งสุขก็ไม่ค่อยให้ผัดนานหรอก ผัดไปบำรุงไป ผัดไปบำรุงไป จะสังเกตลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์ของอาจารย์จะไม่ค่อยมีริ้วรอย น่าจะไม่ค่อยแห้งกันมาก น่าจะชุ่มฉ่ำวาว ชุ่มฉ่ำวาวกันเสียเป็นส่วนใหญ่นะ ตัวนี้คอลลาเจน คิว เท็น เขาจะช่วยในเรื่องของริ้วรอย เช่น ริ้วรอย ริ้วรอยต่างกับผิวแห้งนะ ทุกคน อาจารย์จะอธิบายให้ฟัง ริ้วรอยกับผิวแห้งต่างกัน ผิวแห้งคือผิวที่ ขาดน้ำ เขาจะเป็นเส้น เวลาเราบีบผิวมา เราบีบผิวมา เขาจะเป็นเส้นขีดขีดเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ อันนั้นนะเรียกว่าผิวขาดน้ำ ซึ่งหลังผลัดเซลล์ไปใหม่ๆ เราจะเห็นผิวแบบนั้นได้ง่ายในผิวของเรา แต่ริ้วรอยคือยังไง ริ้วรอยคือเคยเห็นไหมคะว่าเวลาที่คนเขาเลิกหน้าผากอะเวลาเลิกหน้าผากอะ layer ผิวมันจะเป็นแบบเป็นชั้นๆชั้นๆเลย เป็นชั้นแบบว่าผิวเขาย่นย่นหากัน แบบนั้นล่ะค่ะเขาเรียกริ้วรอย นี่นะคะ เลขสิบเอ็ดตรง ตรงหว่างคิ้ว ร่องน้ำหมาก ร่องน้ำหมากหางตาอย่างของอาจารย์ยิ่งสุขอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าริ้วรอย ริ้วรอยแบบเนี้ยชัดเจนให้ใช้ คิว เท็น นี่นะคะ คอลลาเจน คิว เท็น เพราะฉะนั้นพอเราใช้ตัวคอลลาเจน คิว เท็น ไปแล้ว เขาก็จะไปช่วยในเรื่องของริ้วรอย ทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ทำให้ริ้วรอยของเราตื้นขึ้นนะคะ ริ้วรอยของเราตื้นขึ้น ซึ่งถ้าเราใช้คอลลาเจน คิว เท็น ตั้งแต่ทีแรกเลย สมมุติว่าเรายังไม่ได้ใช้ตัวเซรั่มทูก่อน อ่ะ สมมุติว่าอย่างเงี้ยนะคะ น้องที่บอกว่าเอาหนูใช้คอลลาเจน คิว เท็น นะคะ คอลลาเจน คิว เท็น ขอคนจอดสนิทนะคะ ขอคนจอดสนิทหมายความว่าไง จอดสนิทคือหน้าจะต้องไม่มีอาการแดงใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ หน้าจะต้องไม่แดงเลย เพราะงั้นทำไมพี่สุถึงได้บอกว่า คอลลาเจน คิว เท็น ใช้หลังใช้หลังเซรั่มทูจะดีกว่า อันนี้ใช้คำว่าจะดีกว่านะคะ แต่การจะใช้นะแบบไหนก็ต้องไปพิจารณาผิวลึกๆกันอีกทีนะ งั้น หลังจากที่เราบูตน้ำนะคะ เข้าผิวไปแล้ว ถ้าหน้าของเรานะมีริ้วรอยนะ เราก็ใช้คอลลาเจน คิว เท็น ต่อได้ หรือหรือจะใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้ามองว่า เฮ้ย หน้าก็แห้งนะ แล้วหน้าก็มีริ้วรอยนะ สำหรับในสูตรของพี่ยิ่งสุขเคยทำมาแล้วอ่ะ จะใช้ตัวเซรั่มทูเป็นหลัก ส่วนเจ้าคอลลาเจน คิว เท็น ใช้เฉพาะจุดค่ะ นะถ้าเรามีริ้วรอยเราก็ไปใช้ที่หน้าผาก ถ้าเรามีร่องแก้มเราก็ไปใช้ที่ร่องแก้มนะคะหว่างคิ้วเนี่ยนะคะ เรื่องของคอลลาเจน คิว เท็น จะไปเน้นทางด้านริ้วรอย แล้วก็เรื่องของรูขุมขนบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะงั้นทำไมถึงบอกว่าคนที่จะใช้คอลลาเจน คิว เท็น ขอคนจอดสนิท เพราะว่าคอลลาเจน คิว เท็น เนี่ยลักษณะ layer เขาเป็นเยียวๆ เป็นเยียวๆแบบนี้ ถ้าเราทาคอลลาเจน คิว เท็น ไปปุ๊บ หน้าของเราจะไม่ลอกต่อเลย จะไม่ลอกต่อนะเขาจะหยุดกึกอยู่แบบนั้น หยุดกึกอยู่แบบนั้น เขาเหมือนเขากักอาการแดงไว้ข้างใน กักอาการแดงไว้ข้างใน แต่ทีนี้พอเวลาเราไปเจออะไรร้อนๆ เขาจะพึ่มขึ้นมาเป็นบางครั้งบางคราว เขาจะวูบวาบขึ้นมาเป็นบางครั้งบางคราว แดงขึ้นมาบางครั้งบางคราว เวลาที่เราไปเจอร้อนมากๆนะคะ แดงวูบหนึ่งแล้วบางครั้งก็หายไป หายไปพักหนึ่ง อีกสักพักหนึ่งก็มาอีก คือเป็นแบบบอก step ไม่ได้ประมาณแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ใช้เซรั่มทูก่อนค่ะ ไปใช้เซรั่มทูสักเดือนหนึ่ง ดูสามตัวที่ใช้แล้วหน้ายังลอกอยู่นะคะสามตัวที่ใช้แล้วหน้ายังลอกอยู่นะคะ คือนี่ Expert Pure ที่อาจารย์ใช้ให้ดูนะคะโทนเนอร์องุ่นที่อาจารย์ใช้ให้ดูนี่นะคะ กล่องเป็นแบบนี้แล้วขวดเป็นแบบนี้ และอีกตัวหนึ่งก็คือเซรั่มวัน เซรั่มวันเขากล่องเขาเหมือนเซรั่มทูนี่แหละ แต่เขาจะมีเป็นขีดเดียวสีฟ้าๆนะคะ พอดีพี่ยิ่งสุขลืมหยิบขึ้นมา สามตัวนี้นะคะ Expert Pure อาจารย์หยิบกล่องให้ดูดีกว่า Expert Pure โทนเนอร์องุ่น เซรั่มวันมีความต่างกันค่ะ ต่างกันตรงไหนนะ ต่างกันตรงที่อาจารย์เปรียบเทียบ เปรียบเทียบตัว ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน อ่ะ นี่นะคะ คู่นี้ คู่นี้ต่างกันยังไง ถ้าเกิดใครยังใช้คู่นี้นะ ต่างกันแบบไหน ตัว Expert Pure ตัวเนี้ยนะคะ ตัว Expert Pure เอาองุ่นก่อนดีกว่านะ จะได้ไม่สับสน องุ่นเนี่ยเขาสำหรับเก็บรายละเอียด เหมือนพี่ยิ่งสุขอย่างนี้ พี่ยิ่งสุขจะใช้ตัวองุ่นเก็บรายละเอียดก็ได้นะคะ ก็ได้นะสำหรับคนที่ผลัดเซลล์ไปแล้ว แล้วยังไม่อยากจอดสนิท ยังเก็บอยากเก็บรายละเอียดอีกนะคะ และนะคะหน้ามีกระ ฟังให้ดีนะคะ กระจุดด่างดำ กระจุดด่างดำ และรูขุมขนกว้างนะคะ กระจุดด่างดำ รูขุมขนกว้าง และหน้าแห้ง ให้ใช้โทนเนอร์องุ่น ถ้าใครมีปัญหาเรื่องจุดด่างดำ แล้วหน้าแห้ง ใช้โทนเนอร์องุ่นไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่สำหรับคนที่นะคะหน้ามีฝ้า กระจุดด่างดำ หน้าไม่ขาว และผิวมันใช้ Expert Pure อย่างพี่ยิ่งสุขถามว่าพี่ยิ่งสุขใช้ Expert Pure ทำไม ใช้ Expert Pure ทำไมคะ ใช้เพื่อที่จะไปเก็บรายละเอียด ฝ้ากระจุดด่างดำ ซึ่งจริงๆพี่ยิ่งสุขไม่มีฝ้า แต่อยากต้องการให้หน้าขาว ต้องการให้หน้าขาว ต้องการที่จะได้ค่าน้ำนมจากหน้าก็จะใช้ Expert Pure นะ มีความต่างกันตรงนี้นะคะ อันนี้หน้าแห้ง อันนี้หน้ามัน อันนี้คือได้ ได้ ได้จุดเด่นคือได้หน้าขาวและเรื่องฝ้า ถ้าใครมีปัญหาตัวนี้ก็หยิบ Expert Pure แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง รูขุมขนกว้างนะคะ แล้วมีกระจุดด่างดำแล้วหน้าแห้งก็ใช้โทนเนอร์องุ่นไป แค่นี้เอง ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่สองข้อเท่านั้น ทีนี้มาเทียบ Expert Pure กับเซรั่มวันล่ะอ่านะคะ อาจารย์บอกว่า สาม ตัวคือกลุ่มตัวผลัดเซลล์ใช่ไหมคะ Expert Pure กับเซรั่มวัน เซรั่มวันคือตัวไหน อาจารย์ขึ้นให้ดูนะ บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกเพราะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ จะให้ดูทุกคนดูภาพนี้ หลายๆคนมาในห้องไลฟ์ของอาจารย์ก็อาจจะดูบ่อยๆแล้วล่ะค่ะ เซรั่มวันเขาจะไปเด่นเรื่องอะไรคะ เซรั่มวันขอขอคนที่หน้า หน้านะคะ มีแบบนี้ acne scar นะ เห็นไหมคะ เป็นรอยสิว dark spot จุดด่างดำนะคะ แล้วก็ age spot ก็คือยังมีเขาเรียกว่าร่องลึกอะ่ะ เขาเรียกว่าผิวแบบไม่เรียบ ถ้าเราผลัดเซลล์ไปแล้วนะคะ ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้ใช้เซรั่มวันดี เซรั่มวันเขาสำหรับคนผิวมัน ผิวมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เซรั่มวัน เห็นไหมคะ เขาบอกเลยนะคะ ว่าจะไปเติมหลุม ไปเติมนู้นนี้นั้นนะคะ แบบนี้นะ ไว้เขาก็คือเขาคือทำให้หน้าของเราขาวใสเหมือนกับ Expert Pure เลย แต่ต่างกันที่เห็นไหมคะ เซรั่มวันเขาไม่พูดถึงเรื่องฝ้าเลยแปลว่าถ้าเกิดใครจะใช้เซรั่มวันขอไม่มีฝ้าแล้วหน้ามัน ได้คำตอบหรือยังคะ เออ ถ้าเราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ระหว่างที่ฉันจะต้องจ่ายตังค์เนี่ยนะคะ เฮ้ยพันหนึ่งเท่ากันเลยพันหนึ่งเท่ากัน two กับ one two กับ one เห็นไหมคะ วันเนี่ยสำหรับเรื่องของผิวมัน แล้วยังมีปัญหา ยังมีปัญหาเรื่องของรอยแผลสิวหลุมลึก จุดด่างดำแล้วก็ผิวไม่เรียบเนียน อันนี้ใช้เซรั่มวันไปเลย เขาไม่พูดถึงเรื่องฝ้าเลย เพราะงั้นใครที่ไม่มีฝ้าแล้วใช้เซรั่มวันได้ ยังถามว่าอาจารย์เนี่ย ใช้เซรั่มวันได้ไหม นะ ได้ แต่มันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องหลุม ทุกคนที่อาจารย์ให้ดูภาพก่อนที่จะทาเซรั่มทา Expert Pure ทุกคนเห็นไหมคะว่าอาจารย์เป็นคนที่มีลักษณะเหมือนกับว่าผิวแบบยังมีจุดด่างดำนิดนึง จริงๆแล้วจุดด่างดำได้ทั้ง Expert Pure และเซรั่มวัน แต่อาจารย์เลือกที่จะเอาแบบขาวใส ประมาณว่าฉันต้องคุ้ม <laughs> นะคะ คุ้ม แต่ถ้าใครไม่มีฝ้าแล้วใช้วันไปค่ะ ใช้วันไป ถ้าถามว่าในเรื่องของความคุ้มเหรอคะอาจารย์เคยเทียบเท่ากัน เซรั่มวันเขาเซรั่มวันเขาสามสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพัน บาท แต่ Expert Pure สี่สิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเทียบราคาแล้วน้ำหนักปริมาณเท่ากันค่ะ อย่าคิดว่าเซรั่มวันถูกกว่านะ บางคนคิดว่าเซรั่มวันถูกกว่า จะซื้อเซรั่มวันเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงว่าเออได้ซื้อของถูก เปล่าค่ะ เซรั่มวันเขาสามสิบมิลลิลิตรนะ แต่ Expert Pure เขาสี่สิบมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นราคาเทียบกันไม่ได้ เท่ากัน เท่ากันนะ บางคนอาจจะบอก เอ้ย หนูเอาเซรั่มวันดีกว่าราคาถูกกว่า ไปดูเรื่องของ Expert Pure ตั้งแต่แรกเขาพูดชัดเจน อาจารย์ไม่ได้มโนเองมาสอนเองนะคะ สอนจากหลักวิชาการและประสบการณ์ สิบห้า ปี เขาบอกว่าไงคะ เห็นไหมคะ เผยความขาวใสแบบออร่าด้วยอนุภาควิตามินระดับนาโน ระดับนาโนทุกคนรู้ไหมระดับนาโนมันคือขนาดไหน ระดับนาโนคือนะเล็กเล็กกว่าเส้นผมของเรานะคะ เป็นแสนแสนเท่า เป็นล้านล้านเท่า เล็กกว่าเส้นผมนะ เป็นล้านล้านเท่า นั่นคือระดับนาโน นาโนคือหน่วยวัด หน่วยวัดเหมือนมิลลิเมตร เหมือนแบบเล็กๆ หน่วยอะไรเล็กๆเนี่ยนะคะ เป็นหน่วยวัด คำว่านาโนเป็นหน่วยวัดนะ แล้วก็บอกว่า เพราะงั้นให้เรานึกถึง หุ้ยเส้นผมเราก็เล็กขนาดนั้นแล้ว แล้วเขาเล็กกว่าเส้นผมอีกเป็นล้านเท่านะ พร้อมยับยั้งการเกิดฝ้า <coughs> เห็นไหมคะ เห็นไหม เขายับยั้งการเกิดฝ้าด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าเราเป็นฝ้าลำไรหรือมีคล้ายๆว่าจุดด่างดำอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นฝ้านะคะ เขาก็จะยับยั้งการเกิดฝ้าใหม่ได้เลย ด้วยคุณสมบัติที่มากกว่า ราคาเขาก็เลยสูงกว่านิดนึง แต่อาจารย์ลงมาคำนวณแล้วจริงๆราคาไม่ได้สูงกว่าเลยเลย เพราะว่าปริมาณเขามากกว่า เพราะฉะนั้นความยุติธรรมก็มีอยู่แล้ว เขา สี่สิบมิลลิลิตร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ส่วนเซรั่มวัน สามสิบมิลลิลิตร หนึ่งพัน บาท ก็สมเหตุสมผลเท่ากัน ถ้าเราพูดถึงราคาไม่ต้องพูดถึง แต่ถ้าพูดถึงคุณสมบัติโอเค ตัว Expert Pure อาจารย์มองว่าได้มากกว่านะคะ ถ้าเราจะเทียบนะ ถ้าเราจะเลือก ถ้าเราจะต้องเลือกแล้วนะ แล้วเจ้า Expert Pure กับเซรั่มวันเขาสำหรับผิวมันทั้งคู่ เพียงแต่คุณโฟกัสไปที่เรื่องของฝ้าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครจะโฟกัส โฟกัสไปที่เรื่องฝ้า เลือก Expert Pure ไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองนะคะ แล้วมาต่อด้วยตัวนี้ Sleeping Mask Sleeping Mask นะคะ เขาเหมาะสำหรับที่แบบว่าผิวของเราชุ่มน้ำเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นถ้าอาจารย์แนะนำให้ใช้ ถ้าจะแนะนำให้ใช้ ถ้าเราผลัดเซลล์เสร็จปุ๊บ เรามาใช้ Sleeping Mask เลย อาจารย์ว่าพลังมันยังช่วยไม่พอ พลังยังช่วยไม่พอ เขาอาจจะฟื้นฟูไม่ ไม่ได้เร็วขนาดนั้น Sleeping Mask เนี่ยเขาเหมาะสำหรับแบบผิวที่แบบอ่อนล้าชั่วคราว เช่นเราอดหลับอดนอน เขาถึงได้ เอ่อ ได้ชื่อว่า Sleeping Mask นะคะ แบบผิวโทรมแค่ชั่วคราว แต่ไม่ใช่ผิวโทรมมานานๆแล้วใช้ ถ้าเกิดว่าผิวโทรมมานานๆแล้ว ถ้าเราลองใช้ ใช้เซรั่มทู ฟื้นฟูก่อนดีกว่าค่ะ ซ่อมแซมไปก่อนนะ ซ่อมแซมไปก่อน ส่วน Sleeping Mask เหมาะสำหรับคนที่แบบว่านอนดึกๆนะ หรือว่าช่วงแบบฉุกเฉินอะไรแบบนี้ Sleeping Mask จะใช้ได้ดีกว่านะคะ เหมือนผิวเขาดีแล้ว ผิวเขาดีแล้ว แล้วเขา drop ลงมา แล้วเราก็ boost เขาอีกสักทีแบบนั้นนะคะ หรือถ้าใครอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะ อันนี้ยิ่งสุขไม่ ไม่ซีเรียส แต่ยิ่งสุขมองดูว่าราคาเขาจะสูงนิดนึง ถ้าเทียบกับการที่จะต้องฟื้นฟูแบบผิวนานๆ ตัวเซรั่มทูก็ยังตอบยังยังอยู่ในใจของพี่ยิ่งสุขอยู่ดีเนาะนะสำหรับทุกคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์ก็ยังเน้นเซรั่มทูหนึ่งปริมาณเยอะด้วยสองใช้ได้นานสาม อ่าตอบโจทย์ได้มากกว่านะเรื่องของ Sleeping Mask นี่เหมือนแบบแบบประเภทแบบว่าทำให้ผิวดีขึ้นมากกว่าเดิมประมาณนั้นนะสำหรับคนที่มีงบก็ใช้ไปเลยสำหรับคนที่ชอบก็ใช้ไปเลยให้ใช้นะอย่างน้อยสิบห้าวันดีสุดหนึ่งเดือน ดีสุดหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน ขวดหนึ่งอะนะคะ ขวดหนึ่งก็ใช้ได้เดือนหนึ่ง นะคะ ขวดหนึ่งก็ใช้ได้เดือนหนึ่งนะคะ ปริมาณ ปริมาณเขาเยอะนะ สามสิบมิลลิลิตร เป็นยังไงขวดเต็มก็เป็นแบบนั้นเลย นี่ค่ะ อันนี้อาจารย์ใช้หมดแล้วนะคะ ลืมเอาขวดใหม่มา นี่คือหมดไปสามขวดแล้วนะ ตั้งแต่ผลัดเซลล์สองรอบสามรอบเนี่ยค่ะ ตัวนี้น้ำทูตัวนี้ หนึ่งพัน บาท ใช้ได้ใช้ได้เดือนหนึ่งนะคะ เดือนกว่าๆด้วยซ้ำอาจารย์ว่าเดือนกว่าๆนะ เพราะว่าตัวอาจารย์ใช้อ่ะสิบห้าวันใช้ครึ่งขวดแค่นั้นแหละนะ เพราะงั้นแล้วแต่ด้วยหน้าเล็กหน้าใหญ่นะ ก็คือประมาณเดือนกว่าๆ ถ้าเดือนกว่าๆแล้วมันทำให้ตอบโจทย์ผิวเราก็คุ้มนะอ่ะนะคะ และทีนี้ถามว่าผลลัพธ์มันจะมาแบบไหน สมมุติว่าถ้าเราผลัดเซลล์ใหม่ๆ ช่วงทาไปเจ็ดวันแรก หน้าของเราจะยังไม่ค่อยเกิดการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เพราะงั้นให้ทุกคนอดทนนะ หน้าของเราผลัดเซลล์มายาวนาน เขาขาดน้ำมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง เราค่อยๆใส่เข้าไปค่ะ เราค่อยๆใส่ไปผิวจะค่อยๆดูดซึม เจ็ดวันแรก บางทีบางคนอ่ะทาไปสามวันปุ๊บมาถามอาจารย์เลย อาจารย์ทำไมหน้าหนูยังไม่เห็นชุ่มชื้นขึ้นเลยคะ ให้เวลากับผิวหน่อยค่ะ เจ็ดวันแรกผิวของเราจะแค่รู้สึกว่านุ่มขึ้น นุ่มขึ้นนะ ยังไม่ชุ่มชื้น แค่นุ่มขึ้น พอผ่านไป สิบห้า วันผิวของเราเริ่มชุ่มชื้น เริ่มชุ่มชื้นขึ้น พอผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วันผิวของเราเริ่มมีชีวิตชีวา นะคะ พอครบหนึ่งเดือนผิวของเราเริ่มใส